ล่าสุดในตอนนี้นะครับแฟนๆเริ่มสังเกตว่าสาวๆ Blackpink เนี่ยน่าจะเริ่มกลับมาอัพงานกันได้แล้ว หลังจากที่มีข่าวโควิดไปนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยเงียบไปสักพัก และลิซ่านะครับถึงแม้เรียกได้ว่าเธอเนี่ยจะถูกดึงไปร่วมทุกดราม่าในตอนนี้ แต่ว่าก็ไม่มีดราม่าไหนนะครับหยุดความปังของลิซ่าได้จริง ๆ ก็ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคนก็เรียกได้ว่าในช่วงนี้นะครับแฟนของลิซ่าหลายคนเนี่ยก็ได้เริ่มบ่นนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะดราม่าไหนนั้นก็จะมีชื่อลิซ่านั้นโดนดึงเข้าไปเกี่ยวด้วย ทั้งๆที่ในบางเรื่องนะครับลิซ่าเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยกับเรื่องนั้น อย่างเช่นในเมื่อคืนนะครับก็ได้มีแท็กที่ดังมากๆ น่าจะเป็นชื่อแท็กว่าแบนลูกหนังนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับได้มีคนที่หวังไม่ดีเนี่ยได้ดึงลิซ่าเข้าไปเกี่ยวด้วย ซึ่งก็เอาจริงๆนะครับแฟนๆก็บอกว่าลิซ่าเนี่ยไม่ได้มีอะไรต้องทำกับแท็กนั้นเลย แต่ในเมื่อเป็นลิซ่านะครับก็สามารถโดนดึงเข้าไปในทุกดราม่าจริงๆ แฟนคลับก็เลยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับที่ต้องคอยรับมือกับเรื่องพวกนี้ ทั้งๆที่ในตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็ค่อนข้างเป็นห่วงลิซ่าที่ติดโควิด -19 มากๆอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถึงจะอย่างนั้นเนี่ยดราม่าต่างๆก็หยุดลิซ่าไม่ได้จริงๆในช่วงนี้ ก็ความปังอย่างแรกนะครับในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี้นั้น ยอดผู้ติดตามอินสตาแกรมรายเดือนของลิซ่านะครับยังคงพุ่งอย่างมหาศาล ซึ่งยอดที่เพิ่มขึ้นมาตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมานี้นะครับก็คือ 3,097,000 เรียกได้ว่าอีกแค่ 3,000 ผู้ติดตามนะครับก็จะเป็น3,100,000 แล้ว ซึ่งถ้าเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับก็ตกวันละ 100,000 เลยสำหรับยอดผู้ติดตามของลิซ่าที่เพิ่มขึ้นรายวันนะครับ แล้วก็ตามมาติดๆด้วย Jennie แบล็คพิ้งนะครับเพิ่มขึ้นมาตลอดทั้งเดือนเนี่ยก็คือ 2,250,000 ซึ่งในเมื่อวานนี้นะครับเจนนี่เนี่ยก็ได้เริ่มกลับมาอัปเดตอินสตาแกรมแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นแคมเปญการขายของใหม่นะครับแต่แฟนๆก็ดีใจ อย่างน้อยก็มาใหม่ทั้ง 3 โพสต์นะครับในตอนนี้ แล้วก็ตามมาด้วยพี่ Jisoo นะครับนางเอกซีรีส์ที่จะฉายในเดือนนี้แล้ว ก็ตลอดเดือนที่ผ่านมานี้นะครับพี่ Jisoo เนี่ยเพิ่มขึ้นมา 2,040,000 แฟนๆก็ต้องคอยจับตาดูนะครับว่าเมื่อปล่อยซีรีส์เนี่ยพี่ Jisoo นั้นจะได้รับความปังขนาดไหนนะครับก็ต้องรอดูกัน มาต่อที่ Rosé นะครับที่เธอนั้นเพิ่งมาอัปเดต IG ในเมื่อวานนี้ และตลอด 1 เดือนที่ผ่านมานั้น เธอก็ได้ยอดผู้ติดตามนะครับเพิ่มขึ้นมา 1,660,000 เท่ากับว่าในตอนนี้นะครับมี 2 คนแล้วที่กลับมาอัปเดตหลังจากมีข่าวโควิด -19 นะครับพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยคาดว่างานวง Blackpink นะครับน่าจะเริ่มกลับมาดำเนินการต่อได้แล้ว คาดว่าเมื่อลิซ่านะครับประกาศหายโควิดเมื่อไหร่นะครับน่าจะกลับมาจัดเต็มแน่นอน กลับมาต่อที่ความปังของลิซ่านะครับในตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็ได้สังเกตเห็นว่าคุณสไตลิสต์คนนี้ที่ได้ทำงานกับคาร์ดี้บีนั้นได้ทำการติดตามลิซ่า Blackpink ด้วย ก็ได้ติดตามทั้ง IG ของลิซ่านะครับแล้วก็ Blackpink Official ซึ่งผลงานของเขาคนนี้นะครับก็เป็นที่ต้องการของใครหลายคนแน่นอน มาที่สุดท้ายนะครับนี่คือยอดวิวตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ของผลงานของลิซ่านะครับในปี 2021 เพลง Money นั้นได้ไป 2,740,000 วิวนะครับถือว่าเป็นยอดที่ดีเลยสำหรับเพลงที่ปล่อยมาเกือบ 3 เดือนแล้ว ในส่วนของเพลง Lalisa นะครับได้ไป 1,210,000 วิว และสุดท้ายนะครับเพลง collab อย่างเพลง SG ได้ไป 807,000 วิว ของยอดตลอด 1 วันที่ผ่านมานะครับก็ยังถือว่ายอดต่างๆของลิซ่านะครับยังคงเสถียรดีอยู่ในตอนนี้ โอเคนะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ก็ถือได้ว่าวันนี้นะครับเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีแล้ว ก็มารอดูกันนะครับว่าสาวๆเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้เราไหมในช่วงท้ายปีนะครับอย่างในวันฮาโลวีนเนี่ยก็มากันทุกคนเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ